สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ งานดีๆ เช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลยฝากพี่ๆ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ พี่ๆ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องเนี่ย สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เวลาลงมีคลิปใหม่นะครับ ได้รับชมก่อนใครแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีของชิ้นไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆพร้อมกันเลยครับ สร้อยคอนาคลายผ่าหวายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งเก้า กรัมนะครับ ความยาวสร้อยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับสายสร้อยคอนาคเก่าชิ้นนี้นะครับ ตัวสายสร้อยเนี่ยเขาจะเป็นลายผ่าหวาย เป็นลายเก่าคลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เราใช้ได้แบบในชีวิตประจำวันเลย นานๆได้มาทีนะครับ สำหรับสายสร้อยนาคลายผ่าหวาย แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นนาคเก่าซึ่งมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวนาคเนี่ยเอ่อไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัวสายสร้อยเนี่ยยาวแบบสวมหัวได้ ใส่สบายครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบงานนาค เส้นนี้นะครับไม่อยากให้พลาดเลย น่าซื้อแล้วก็น่า เอฟ มากๆ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จี้ผีเสื้อเพชรตัวเรือนนะครับ จะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร หกสิบสอง เม็ดนะครับ รวม แปดสิบเอ็ด ตัง น้ำหนักรวมอยู่ที่ สามจุดห้าห้า กรัม หน้ากว้าง สองจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆ ชิ้นงานน่ารักนะครับ ทำขึ้นรูปเป็นผีเสื้อ มีการฉลุลวดลาย แล้วก็ใช้เพชรนะครับ ขาวเล่นไฟมาประดับให้ชิ้นงานเนี่ยดูน่ารักแล้วก็สมบูรณ์มากๆ ไม่ว่าจะใส่กับโชเกอร์นะครับ หรือสร้อยคออิตาลี ล้วนทำให้พี่ๆเนี่ยดูหวาน ดูลงตัว แล้วก็ดูน่ารัก น่ามองมากๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนทับทิมเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วนะครับ ประดับเพชร ห้าสิบสี่ เม็ด รวม สองจุดหกแปด กะรัต น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสามห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายสุดคุ้มเพียง ห้าหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆ แค่ตัวเรือนก็ไม่ได้แล้วนะครับ คุ้มจริงๆ ตัวเพชรนะฮะ ได้เพชรเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟดีข้างใน มีตำหนิบ้างเล็กน้อยโดยรวมสวยส่วนทับทิมนะครับ สีสวยมาก ทับทิมเนี่ยเขาจะเป็นทับทิมเนื้อแก้ว สีเหมือนรูปมะเขือเทศเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีเหลือบเวลาโดนแสงเนี่ยเขาจะมีเหลือบอยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วก็สีแดงชัดเจน พี่ๆที่ชอบงานทับทิมสีสดๆ วงนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันครับ ใส่เต็มหน้านิ้วได้แหวนวงใหญ่ แค่ซื้อก็ได้กำไรแล้ว วงนี้ได้มาถูกนะครับ ก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มแน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูฉัตรสามสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับน้ำหนักรวม สี่จุดแปดแปด กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สวยคลาสสิกแล้วก็เป็นของเก่าแท้ๆครับ ชิ้นนี้นะคะเป็นเรือนฉัตรซึ่งเป็นงานเก่าแต่เจ้าของเนี่ยใส่อย่างทนุถนอมนะครับ งานไม่บอบช้ำ แล้วก็มาในสภาพที่ดีทั้งตัวเรือน แล้วก็ตัวแป้นนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งาน ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นหูจะได้หน้ากว้างประมาณนี้นะครับ ก็คือ อ่าใช้งานกันได้กับหลายๆโอกาส ซื้อแล้วใช้ได้บ่อยโดยเฉพาะถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบใส่ชุดแนวไทยๆอยู่แล้วนะครับ ต่างหูสามสีคู่นี้น่าจะมีติดไว้ตอบโจทย์แน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ ข้อมือช่อมะกอกประดับเพชรซีกงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม สิบสามจุดสามแปด กรัม ความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรนะฮะ ราคาขาย สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานเก่ามากๆ แล้วก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวชิ้นงานไม่บุบบี้ ความพิเศษเนี่ยก็คือลวดลายของเขาเราจะไม่ค่อยเห็นกัน เขาจะเป็นลายช่อมะกอกนะครับ ซึ่งความหมายดีด้วยช่อมะกอกเนี่ยหมายถึงความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะในด้านต่างๆ เขาจะใช้เพชรซีกนะครับ มาประดับประดาทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูแวววาว สีของตัวเรือนจะเป็นทองเก่านะครับ สีสุกสวยแบบนี้เลย ส่วนตัวเพชรซีกเนี่ยเวลาโดนแสงไฟก็จะระยิบระยับนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเก่านะครับ ที่น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้มากๆ ลายแบบนี้หายากครับ งานดีสภาพดี ซี เอฟ เลยครับ แหวนทับทิมพม่าเรือนดอกไม้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมพม่าประดับเพชร สิบแปด เม็ดรวม ยี่สิบสี่ ตัง น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์สี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หวานแล้วก็ละมุนใจมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ความเด่นแล้วก็สะดุดตาเนี่ยอยู่ที่ตัวทับทิม ทับทิมนี้ถือว่าเป็นนางเอกของชิ้นงานเลย เพราะว่าสีสวยมากนะครับ เป็นสีชมพูหวานแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีออร่าเปล่งประกายออกมา ส่วนตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนทำเป็นเรือนดอกไม้เป็นงานเก่านะครับ ประดับกลีบดอกไม้ด้วยเพชรเม็ดเล็กๆขาวเล่นไฟดี หน้าแหวนกำลังสวย ซื้อแล้วใช้งานได้จริง แหวนแบบนี้ใครใส่ก็สวย ใครใส่ก็น่ารัก กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ สร้อยคอกระดูกงูสามสีพร้อมจี้โคมนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยนะครับ ทับทิม ไพลิน แล้วก็เขียวส่อง น้ำหนักรวมนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามหก กรัม ความยาว ยี่สิบเก้า นิ้ว ราคาขาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ชิ้นนี้น้ำหนักทองดีนะครับ แล้วก็ได้สร้อยเส้นยาวเลยชิ้นใหญ่มาพร้อมตัวจี้โคมนะครับ จี้โคมน่ารักมากนะครับ ความหมายดีหมายถึงจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับ เหมือนโคมซึ่งเปล่งประกายตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนเป็นสร้อยคอลายกระดูกงูประดับด้วยพลอยสามชนิด จัดเรียงออกมาได้อย่างลงตัว สภาพดีงานไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ได้สร้อยคอเส้นยาวๆ ใส่สวมหัวได้สบายๆเลยครับ ชิ้นนี้นะครับ ส่งต่อให้พี่นี่แบบคุ้มแสนคุ้ม ราคาทองก็ไม่ได้แล้ว กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชุดแหวนพร้อมต่างหูดอกไม้มุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน อันนี้ขายยกเซตนะครับ ตัวเรือนนะครับของแหวนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกแฟนซีน้ำจืดนะครับ แล้วก็พลอยหลากสี ประดับด้วยเพชรสีแชมเปญนะครับ สามสิบห้า เม็ด รวม สี่สิบสาม ตังค์ น้ำหนักรวมนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองเก้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆ อันนี้บอกเลยนะครับว่าถูกแล้วก็น่าซื้อ เป็นงานดีไซน์ ชิ้นนี้นะคะเป็นงานนอก เขาจะใช้มุกแฟนซีมาประดับประดานะครับ แล้วก็ใช้พลอยหลากสีเนี่ยมาประดับแต่งแต้มเหมือนงานศิลปะเลย งานน่ารักนะครับ แล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้ว ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแหวนที่ดูวงใหญ่แล้วก็เต็มหน้านิ้ว แบบนี้จะมาในราคา สองหมื่น นิดๆเอง บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แค่ตัวเรือนก็ไม่ได้แล้ว ถ้าพี่ๆชอบเดี๋ยวเรามาดูต่างหูกันต่อนะครับ ต่างหูนะครับจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกแฟนซีน้ำจืดพลอยหลากสี แล้วก็เพชร ห้าสิบสอง เม็ด รวม สี่สิบเก้า ตังค์ น้ำหนักรวม ยี่สิบห้าจุดสามสาม กรัม หน้ากว้าง สองจุดเจ็ด คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คู่ใหญ่อลังการ แล้วก็ขออนุญาตขายเป็นเซตนะครับ ยกเซต กับแหวนไปเลยไม่แยกขายนะครับ ชิ้นงานมาในสภาพดีสวยสมบูรณ์เป็นเรือนช่อดอกไม้นะครับ น่ารักอย่างที่ต้นบอกนะคะว่างานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์เป็นงานนอกนะครับ เวลาใส่ขึ้นหูสำหรับต่างหูเนี่ยเป็นเรือนพุ่มใหญ่ ใส่ยังไงก็ดูเก๋ งานที่มาเป็นเซตนะครับ เข้าเซตกันแบบนี้หายากนะครับ ไม่ค่อยมีงานดีเข้าเซตแบบนี้และที่สำคัญราคาดีแค่ซื้อก็คุ้ม แล้วก็ถือได้ว่าได้ของในราคาถูกได้ชิ้นงานที่มีดีไซน์แตกต่างและไม่เหมือนใครแน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ผ่านทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับ ย้ำอีกที ไลน์ แอดของทางร้านเนี่ย แอดบุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอดไซน์ นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองที่สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้ก็คือโทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆอีกทีกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย